มาสู่เรื่องลิซ่า รุจิระบุญนาคชี้จุดตายท่องเที่ยวไทย บอกว่าททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทุ่มเงินจ้างลิซ่าเป็นพรีเซนเตอร์ มันจะได้ผลหรือไม่ ลองฟังกันดูนะครับ จากคอลัมน์กฎกติกาธุรกิจในหนังสือพิมพ์แนวหน้านายรุจิระบุญนาค เจ้าของบทความนี้แสดงความคิดเห็นในหัวข้อปัญหานักท่องเที่ยวต่างชาติในไทย โดยได้ตีแผ่ปัญหาหนักอกภาคการท่องเที่ยวไทย ทำรายได้ 1,159,456 ล้านบาท ล้านล้านนะครับ จากนักท่องเที่ยว 25 ล้านคน ตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 12 ตุลาคมปีนี้ และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะทุ่มเงินใช้ลลิสามโนบาลหรือลิซ่านักร้องหญิงชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลกมาเป็นพรีเซนเตอร์ ทว่ารายได้กำลังลดลงอย่างน่ากังวล ดูเหตุผลหลักไม่ใช่แค่ข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช้ไทยเป็นทางผ่านหรือค่าครองชีพที่สูงลิ่ว แต่คือปัญหาการถูกเอารัดเอาเปรียบ โดยเฉพาะการโกงค่าโดยสารแท็กซี่แบบเหมาจ่าย ที่ทำให้ชาวต่างชาติรู้สึกถูกดูหมิ่น และส่งผลให้เกิดความเบื่อหน่ายกระจายตัวไปในโลกออนไลน์ ประเด็นของคุณรุจิระบุญนาคจึงอยู่ที่ตรงนี้ล่ะครับ ไม่ใช่อยู่ที่ลิซ่า อยู่ที่กระบวนการจัดการภายในประเทศ ประเทศไทยได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ ทะเลสวย อุณหภูมิกำลังอบอุ่น แม่น้ำทะเลป่าเขาลำเนาไพรคุณภาพชีวิตผู้คนการท่องเที่ยวในทุกมิติดีหมด แต่ปัญหา ไปอยู่ที่การเอารัดเอาเปรียบครับ ที่เที่ยวดีหมด การคมนาคมขนส่งดีใช้ได้ แต่การเอารัดเอาเปรียบขูดเลือดขูดเนื้อนักท่องเที่ยวนั่นแหละ คือตัวที่อันตรายและร้ายแรงที่สุด ปัญหาอีกประการหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติลดจำนวนลงและคนไทยมองข้ามไปคือปัญหาที่นักท่องเที่ยวต่างชาติถูกเอารัดเอาเปรียบทั้งที่คนไทยส่วนหนึ่งอาจมองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติมีกำลังเสียค่าใช้จ่ายแพงๆได้อยู่แล้ว แต่ไม่คิดแบบเอาใจเขามาใส่ใจเราเพราะแม้นักท่องเที่ยวต่างชาติจะสามารถเสียค่าใช้จ่ายแพงๆได้แต่ไม่มีใครอยากให้ถูกหลอกอยู่ตลอดเวลาจนดูเป็นไอ้โง่อีงั่งไม่ทันคน ยกตัวอย่างเช่น เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่ง ก็จะมีรถแท็กซี่มิเตอร์จอดเรียงเข้าแถวเพื่อให้บริการอยู่ แต่เมื่อนักท่องเที่ยวต่างชาติไปใช้บริการกลับไม่ยอมกดมิเตอร์เรียกเก็บค่าบริการตามระยะทางและเวลาโดยมิเตอร์แต่จะใช้วิธีเรียกเก็บเงินแบบเหมาครั้งละ100 บาทไม่ว่าจะเป็น300 400 500 หรือแพงกว่านั้นทั้งที่หากเรียกเก็บค่าบริการตามมิเตอร์จริงอาจจะเพียงแค่100 กว่าบาทเท่านั้น คนขับแท็กซี่มิเตอร์ที่เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวต่างชาติเหล่านั้นถ้ามีคนไทยพลัดหลงเข้าไปใช้บริการก็จะถูกปฏิเสธและแม้แต่คนขับแท็กซี่มิเตอร์จากที่อื่นไม่ใช่คนในพื้นที่ก็รู้กันจะถูกกีดกันและโดนไล่ให้ไปหาลูกค้าที่อื่นสิ่งที่เกิดขึ้นในลักษณะนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาในประเทศไทยและประสบกับเหตุการณ์จะแสดงความคิดเห็นและส่งต่อกันทางอินเทอร์เน็ตในรูปแบบต่างๆเป็นที่รับทราบและรู้สึกเบื่อหน่ายจนถึงขั้นไม่อยากมาเที่ยวเมืองไทยกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาโดยตรงต่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวแก่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่ต้องแก้ที่จิตสำนึกของผู้ให้บริการคนไทยเป็นอันดับแรกมากกว่าที่ทางการของไทยจะหามาตรการใหม่ๆในการส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ ท่านผู้ชมครับ รวบยอดมัดตึงเลย ไม่จำเป็นต้องใช้ลิซ่า การตลาดในยุคนี้ ผู้คนไม่ค่อยติดกับตัวพรีเซนเตอร์เท่าไหร่นัก โดยเฉพาะในตลาดการท่องเที่ยว การเอาลิซ่ามาเป็นพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวไทย ผิด ลิซ่าไม่ใช่นักเที่ยวครับ ลิซ่าอยู่ประเทศไทยไม่มากครับ อยู่ๆลิซ่ากลายเป็นพรีเซนเตอร์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมันคืออะไรกันครับ เขาเป็นนักร้องเขาเป็นนักเต้น เขากำลังเป็นแฟชั่นนิสต้า คุณจะโยงระหว่างลิซ่ากับการท่องเที่ยวประเทศไทยให้มัน match กันให้มันเข้าคู่กันสนิทใจและคนฮือฮาแล้วอยากมาเที่ยวประเทศไทยเพราะมีลิซ่าได้อย่างไรตอบผมมาก่อน มันเป็นวิธีคิดที่โคตรดึกดำบรรพ์เลย ปัจจุบันเอาเงินก้อนที่จ้างลิซ่าเนี่ยไปกระจายในกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศเป้าหมายได้เลย และเอาเขามาเที่ยว เพื่อให้เขามีคลิป มีภาพ มี footage ที่จะเอาไปเผยแพร่ในแพลตฟอร์มออนไลน์ของเขา จ้างได้มากกว่าลิซ่าไม่รู้กี่เท่าตัว และการใช้อินฟลูเอนเซอร์มีผลต่อผู้คนมากกว่าใช้ลิซ่าเยอะ เพราะลิซ่าหนึ่งไม่ใช่นักเที่ยวสองไม่ใช่นักกินสามไม่ค่อยได้อยู่ประเทศไทย ถูกไหม อยู่ๆก็เอาเงินไปทุ่มให้ลิซ่าว่ามาเป็นพรีเซนเตอร์เถอะวิธีคิดโคตรโบราณเลย ไม่ใช่ลิซ่าไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบน้องลิซ่านะ ลิซ่าต้องทำหน้าที่อื่น ถ้าประเทศจะโปรโมทการท่องเที่ยวลิซ่ายังไม่ใช่ ลิซ่าเป็นแค่คนมีชื่อเสียงแต่คนไม่ได้ทัชเขา ไม่ได้บริโภคเขาในฐานะ นักท่องเที่ยวตัวยง ไม่ใช่ การท่องเที่ยวกับลิซ่านี่ห่างไกลกันไม่รู้กี่โยชน์ จึงเป็นพรีเซนเตอร์ที่ไม่ support สินค้าและบริการที่ตัวเองรับ แต่ถ้าผมเป็นลิซ่าผมรับไม่รับสิมันเงินไง เงินไม่ใช่น้อย และก็เหมือนได้ช่วยชาติด้วย แต่เราไม่ใช่ไง นึกออกไหม อยู่ๆจะมีมหกรรมการแข่งขันฟุตบอลในประเทศไทยและเอาไอ้จิตรกรไปเป็นพรีเซนเตอร์ได้ไหมไม่ได้กูเตะบอลไม่เป็นกูดูแต่นักฟุตบอล กูส่องแต่นักกีฬา มันผิดฝาผิดตัวนึกออกไหมลิซ่ากับการท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันฉันใดก็ฉันนั้น ลิซ่าไม่ใช่คนที่ ใครเห็นแล้วก็อุ๊ยอยากมาเที่ยวประเทศไทยไม่ใช่ ลิซ่าไม่ใช่พรีเซนเตอร์ที่คนเห็นแล้วรู้สึกว่าเชื่อมั่นในการ มีรสนิยมทางการท่องเที่ยวไม่ใช่ งานนี้สูญเงินเปล่า มันอาจจะสะดุดตานิดหนึ่งเวลาเป็นป้ายบิลบอร์ดเวลาเป็นหน้าโฆษณาว่าอุ๊ยลิซ่า แต่หลังจากนั้น เมื่อบอกว่ามาเที่ยวประเทศไทยสิคะ และตั๋วเครื่องบินมันยังแพงเหมือนเดิมมีอุปสรรคเรื่องวีซ่าไหม ตกใจเรื่องสแกมเมอร์ไหมตกใจเรื่องความปลอดภัยไหม มาเจอตุ๊กตุ๊กแท็กซี่ขูดรีดอีกมาเจอไกด์เถื่อนอีกมาเจอทัวร์ศูนย์เหรียญอีกมาอีกร้อยลิซ่าล้านลิซ่ากูก็ไม่มาเที่ยวประเทศไทย การเที่ยวประเทศไทยในวันนี้ ความปลอดภัยเป็นหัวใจสำคัญ คุณต้องรับประกันได้ว่านักท่องเที่ยวมาแล้วจะปลอดภัย นักท่องเที่ยวจีนไม่มาประเทศไทยเพราะอะไรเพราะข่าวลือว่าถูกจับตัวไปชเวโกโกบ้างที่นั่นที่นี่บ้าง ทั้งที่มึงติดต่อกันเองทั้งนั้นอีพวกจีนเทา ประเทศไทยเป็นแค่ทางผ่านที่มึงนั่งเครื่องบินมาลงแล้วมึงก็นั่งรถต่อไปชายแดนและมึงก็ข้ามแดนไปทำหน้าที่สแกมเมอร์ของมึงกันเอง แต่กระนั้นก็ตาม หน้าที่ในการสร้างความมั่นใจเรื่องความปลอดภัยยังเป็นหน้าที่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย การถูกขูดรีดหลอกลวงโดยผู้ให้บริการรถ ต้องไม่มี อาหารดีที่พักดี สะดวกสบายในการเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยหัวใจอยู่ที่มาแล้วปลอดภัยหรือไม่ เอาเงินที่จะจ้างลิซ่ามาจัดการเรื่องพวกนี้เถอะ เอาอินฟลูเอนเซอร์ของแต่ละประเทศมาเที่ยวไทยเถอะ เป็นแรงจูงใจที่มากกว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มากกว่าใช้ลิซ่าเสียอีก นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก บางที หน่วยงานที่ถืองบประมาณแม่งก็สติปัญญาไม่เท่าทันโลก แล้วก็ใช้งบแบบเดิม มันไม่เกิดประสิทธิภาพไงในขณะที่เงินทองของประเทศมันจำกัดจำเขี่ยลงไปเรื่อยๆและนี่ก็จะเข้าสู่เทศกาลท่องเที่ยวปลายปีที่อากาศเย็น เช้าวันนี้ภูเรือ15องศาเนี่ย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจะกระตุ้นการท่องเที่ยวในประเทศอย่างไรไหม ส่วนท่องเที่ยวระหว่างประเทศหยุดคิดเรื่องลิซ่าก่อนแล้วคิดว่าเงินก้อนนี้ทำอะไรได้อีก ที่คุ้มค่ากว่า หรือต้องเอาเงินก้อนนี้ไปซื้อสติปัญญาให้ผู้บริหารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก่อนดีวะ พูดอีกครั้งว่าเห็นลิซ่าแล้วอยากเที่ยวเหรอ เห็นลิซ่าแล้วอยากมาเที่ยวประเทศไทย ลิซ่าแม่งยังไม่อยู่เมืองไทยเลยอะ นึกออกไหม แล้วทำไมกูต้องเชื่อพรีเซนเตอร์คนนี้วะ ยายพรีเซนเตอร์คนนี้มันเที่ยวประเทศไทยมากี่จังหวัดวะ นี่ไง ปัญญาน้อยๆของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกับเงินก้อนใหญ่ๆของประเทศที่จะถูกใช้งาน ปวดหัวชิบหาย เวลาที่คนใช้งบของเรามันฉลาดไม่พอ นะจ๊ะ